คือผมคิดว่ามันยังไม่นิ่งอ่ะคุณศักดิ์ชัยแล้วก็ผมคิดว่าหลายพรรคอาจจะนิ่งแล้วนะโดยเฉพาะ
อืม
บางส่วนเนี่ยแต่ผมคิดว่าตราบใดที่ยังไม่ส่งรายชื่อสมัครอย่างเป็นทางการยังไม่นิ่งหรอกมันมีสิทธิ์จะพลิก
อ่า
นะครับเพราะว่าในส่วนของพื้นที่ปลอดภัยเนี่ยจะอยู่ที่พรรคใหญ่ๆจะอยู่ที่10
ครับ
ถึง 15คือ10 เนี่ยชุด
อืมฮึ
นะครับแต่พอเลยไปแล้วเนี่ยต้องลุ้นว่าจะใช่หรือเปล่า
ครับ อ่าฮะ
จะใช่ นะครับแล้วก็อันดับท้ายๆออกจากนั้นไปผมคิดว่าส่งไปตามกฎหมายกำหนด
ครับ อืมอืมอืมครับ
มันไม่มีการวางเหมือนที่คุณทักษิณเคยวางไว้ก่อนหน้านี้ใช่ไหม
อ่าฮะ ครับครับ
วางหลัก นะครับซึ่งอันนั้นถือว่าเป็นการวางที่
อืม
การวางยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนมากนะครับแต่ตอนนี้ผมเห็นพรรคก็
ครับ
พูดถึงเรื่องของ safety zone โซนปลอดภัยก็อยู่ที่1 ถึง 10 หรือ 10แต่เกินไปก็
อืม
15เลย10ไปนี่ต้องลุ้นแล้วนะ
ครับ อืมฮึ
นี่ว่าด้วยโครงสร้างของปาร์ตี้ลิสต์ในระบบบัตรเลือกตั้ง2ใบ
อืมฮึ ครับ
แต่ ปัญหาที่ตามมาคือว่ามันจะลงตัวหรือยังยังไม่ลงตัวตราบใดที่ยังไม่มีการรับสมัครอย่างเป็นทางการนะ
ครับใช่ใช่ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ยังไม่ได้ยื่นสมัครกับกกตในวันที่4เมษายนรู้สึกวันที่4เนี่ยเป็นวันที่ไปยื่นเรื่องของบัญชีปาร์ตี้ลิสต์นะครับอ่าฮะ
มันมีประเด็นหนึ่งน่าสนใจพี่ทวีคุณศักดิ์ชัยและท่านผู้ชมครับ
ครับ
เผื่อว่า คนที่พรรคคาดหวัง นะครับไม่สามารถเบียดแทรกเข้ามาในช่วงของโซนปลอดภัยได้
อืม ครับ
ของผู้สมัครนะแล้วก็เป็นคนที่ support พรรคเนี่ย
อืม
อาจจะมีการลาออกพอเลือกตั้งเสร็จอาจจะมีการลาออกไปจนถึงหมายเลข ของคนที่พรรคมุ่งหวัง
อ๋อบีบให้ลาออก ประมาณนั้นเออ
ไม่ได้บีบเขามีกลไกในการเชิญ เขาขอความร่วมมือในการลาออกเพื่อพรรคอย่างละมุนละม่อมแล้วก็
ครับ เออ ครับ
เอา
มีต้องมีของมาแลกนะฮะ อ่าอาจจะมีตำแหน่งหรืออาจจะมีอะไรก็ตามมาแลกนะครับอ่าฮะ ครับ
ต้องกลับบ้านแบบเผาตุงอ่ะ
อืม ครับอ่าฮะ ครับ เออ แต่ผม
แต่ประเด็นที่น่ารุ้นมากกว่านะคุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชมไหนๆมาถึงนี้ก็คือ รายชื่อผู้ที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพรรค
อืมครับ
หลายคนบอกคนที่จะลงนี้มันต้องมาจากการเลือกตั้งมันต้องมาจากปาร์ตี้ลิสต์สิแต่บางคนก็บอกไม่เอาไปลงปาร์ตี้ลิสต์จะขึ้นนู่นเลยเนี่ย
อืมอืมอืม อืมครับ
มันก็มีประเด็นน่าสนใจนะว่าเอ๊ะตกลงกลัวอะไร
อืม ใช่
กลัวการตรวจสอบเหรอ
ใช่ อืม
หรือว่า เงื่อนไขของการยุบพรรคที่จ่ออยู่ที่กกต.กำลังเดินหน้าอยู่
อ่า
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าไม่ลงปาร์ตี้ลิสต์ถ้าไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรคมันก็ไม่น่าได้น่ากลัวอะไรนี่
ครับ ใช่ใช่
ก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองอยู่ใช่ไหม
เออ ครับ
แต่ผมว่ากลัวกลไกกระบวนการใน
อืม
การ อะไรอ่ะ
อืม
คุณศักดิ์ชัยถ้าสมมติว่ามันไม่ได้เลือกตั้งมันไม่ได้รับเลือกอ่ะ
อืม ครับ
แล้วก็เป็นนายกยังไง
อืมอืม
อันนี้แหละอันนี้น่ากลัว
ใช่ อ่าฮะ
มันก็เลยมียุทธการเขย่าว่านายกมาจากการเลือกตั้ง
ใช่อ่าฮะ
มันจะมาจาก
ซึ่งมันก็แปลกนะ ถ้าคุณ ประสงค์จะอยู่ในบัญชี แคนดิเดตนายกเนี่ยมันก็ ไม่ควรจะปฏิเสธการอยู่ในปาร์ตี้ลิสต์นะฮะ จะบอกว่าเฮ้ยก็กฎหมายไม่ได้ห้ามไว้รัฐธรรมนูญไม่ได้ห้ามไว้แต่ว่าเจตนารมณ์เนี่ยเข้าใจว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยก็มีเจตนารมณ์ที่จะให้นายกเนี่ยมาจากการเลือกตั้งมาจากสสเพียงแต่ว่าไม่ได้เขียนล็อกเอาไว้ตายตัวเพราะว่าบางทีเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองซึ่งมันเคยเกิดมาแล้วไงแล้วมันเจอทางตันเพราะฉะนั้นก็เลยจะไม่ปิดเอาไว้นะฮะ
ถ้าพูดแบบ ครับ ครับ
เป็นช่องทางพิเศษที่เปิดเอาไว้แต่คนเลือกที่จะใช้ช่องทางพิเศษอ่ะคุณสุปัน
คือมันถามว่ามันใช้ช่องทางพิเศษแล้วมันสง่างามไหมล่ะครั้งหนึ่งเราเคยต่อสู้กับเรื่องนายกต้องมาจากการเลือกตั้งคุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชมจำได้ไหมแล้วเป็นประเด็นใหญ่ที่ชูธงกันมาก
อ่า อืม ใช่ ใช่ อืม
แต่ตอนนี้เราโดยเงื่อนไขโดยว่ารัฐธรรมนูญก็แล้วแต่โดย การประกาศตัวเป็นนักการเมืองเข้าสู่กระบวนการในการ เลือกตั้งแล้วอ่ะมันต้องกล้าเผชิญข้อเท็จจริงอ่ะ
อืม
ของคุณดีเลือกของคุณดีคนก็เลือกอ่ะ
ครับ อ่าฮะเออ ครับ
นั่นคือประเด็นที่ทิ้งไว้ตั้งคำถามกับนักการเมืองแล้วก็โยนโจทย์นี้ไปยังพี่น้องประชาชนคนที่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วย
ใช่ อืมครับ คือถ้าแคนดิเดตที่ไม่ได้อยู่ในบัญชีปาร์ตี้ลิสต์เนี่ย ก็ปฏิเสธซะอย่าไปเลือกเขาเลยนะฮะ อย่าไปเลือกพรรคนั้นเลย
กับ
<laughs> เราไม่ได้ไปยุยงปลูกปั่นให้คนไม่เลือกบางพรรคนะเราบอกว่าก็ดูแล้วกันนะว่าแคนดิเดตอยู่ในบัญชีปาร์ตี้ลิสต์
คุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชม กกต. เขาเตือนแล้วนะ กกต.เขาเตือนแล้วนะ
ครับ
คุณศักดิ์ชัยเข้าข่าย
ครับ <laughs> ยุยงปลุกปั่นเหรอ
ผมจะเชียร์โนโหวตเหมือนเดิมอีกหรือเปล่านี่มันจริงไม่มีปัญหาให้ไปลงบัตรนะผมไม่ได้ปฏิเสธการเลือกตั้งให้ไปลงบัตรแล้วลงช่องโนโหวตอ่ะ
อ่าฮะ เออครับอืมอืมครับ <laughs>